ติดตั้งสเกิร์ตเป็นของ Freeform ตัวนี้เป็น V3 นะครับหน้าจุดเด่นของ V3 เลยก็คือจะมีในส่วนของไฟเป็นสเกิร์ตด้านหลังก็จะเป็น Freeform V3 เช่นเดียวกันนะครับใช้เป็นคาดเอวมีไฟของ Freeform เช่นเดียวกันครับ เป็นล้อแม็กของเลนโซ่ตัวนี้เป็นแจ็คเกอร์ไดนา กระจกพับไฟฟ้าของตัวท็อป ท่านที่ต้องมีเกือบทุกคันนะครับก็คือในส่วนของไฟตัดหมอก LED นะครับ สอดเข้าไปให้โดนเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะเปิดลักษณะประมาณนี้เมื่อกี้ผมไม่โดนนี้เลือกใช้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล สีน้ำตาลเดียวกับตัวท็อปในตัว Ultimate นะครับ ผมเข้ารูป 6D 5D อะไรแล้วแต่เขาเรียกแหละ โปรโมชั่นไปเลยนะครับออกรถพร้อมแต่งนะครับอยู่ที่ 105,000 บาท สวัสดีครับไมเคิลอีซูซุครับผมวันนี้จะพามาชม MU X Active สีขาวมุกนะครับเป็นแนวทางการแต่งนะครับอีกหนึ่งคัน พร้อมกับจัดโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวจะทิ้งโปรโมชั่นในส่วนของคันนี้ไว้ให้นะครับ อย่างแรกเลยเราก็จะพาไปชมในส่วนของแนวทางการแต่งก่อนแล้วก็บอกราคาในส่วนของของแต่งทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่าของแต่งคันนี้อยู่ประมาณแสนต้นๆประมาณ110,000 120,000ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ทำไม MU X Active ถึงต้องแต่งเยอะขนาดนี้จริงๆมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งเยอะขนาดนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เอาไว้เป็นแนวทางเผื่อไว้เลือกนะครับว่าอยากแต่งอะไรบ้างหรือไม่อยากได้ออปชั่นตรงไหนบ้างเนี่ยสามารถตัดออกได้นะครับเราก็จะประหยัดในส่วนของงบประมาณไปอีกนะครับ จริงๆแล้วรายละเอียดพวกนี้สามารถทักมาคุยกันก่อนได้โอเคมาเริ่มกันที่ในส่วนของตัวรถก่อนเลย ก่อนอื่นเลยนะครับในส่วนของของแต่งทั้งหมดนะครับต้องแจ้งก่อนเลยนะครับว่าของแต่งทุกชิ้นนะครับ ไม่ใช่ของแถม ย้ำอีกนะครับว่าของแต่งไม่ใช่ของแถม ทุกอย่างนะครับของแต่งทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องซื้อมาจากร้านชุดแต่งหรือว่าเป็นของแบรนด์อย่างเช่นล้อแม็กเนี่ย มันไม่สามารถเป็นของแถมได้อยู่แล้วนะครับของเลนโซ่ราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับอันนี้พูดกันให้เข้าใจนิดนึงนะครับเพราะว่ามีหลายคนทักมาว่าแคมเปญที่ถามแคมเปญที่ไมเคิลทำเนี่ยของแต่งมันเป็นของแถมใช่ไหมพี่ซื้อเงินสดแล้วได้แบบนี้ไหมต้องตอบเลยนะครับว่าไม่นะครับไม่สามารถให้ได้จริงๆนะครับถ้าให้ได้นะครับทุกคนก็จะเลือกแต่งหมดทุกคนเลยนะครับไม่ออกรถเดิมๆแน่นอนนะครับ โอเคในส่วนของตัวรถเดิมๆนะครับ MU X Active สีขาวมุกราคาจะอยู่ที่ 1,166,000 บาทไปดูของแต่งกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย คันนี้ติดตั้งสเกิร์ตเป็นของ Freeform ตัวนี้เป็น V3 นะครับหน้าใหญ่จะขึ้นมาสูงพอสมควร ลักษณะก็จะประมาณนี้ เห็นไหมหน้าใหญ่และที่สำคัญนะครับจุดเด่นของ V3 เลยก็คือจะมีในส่วนของไฟตรงนี้ ติดด้วยนะครับ จะสามารถเปิดใช้งานได้ แล้วก็จะมีสีดำเงาเป็นตัวตัดนะครับกับสีของตัวรถนะครับ ก็จะเน้นเป็นสีของตัวรถแล้วก็เป็นดำเงาตัด และในส่วนของด้านล่างก็จะมีการติดในส่วนของสติกเกอร์เป็นสีแดงนะครับ เพื่อให้ตัดกับตัวรถนะครับ โอเค มาในส่วนของสเกิร์ตเนี่ยก็จะไปต่อในส่วนของสเกิร์ตเลย เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังก็จะเป็น Freeform V3 เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีท่อหลอกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นท่อหลอกนะครับ ไม่ใช่ท่อจริงนะ เป็นท่อหลอกเพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับทำมาหลอกเฉยๆ โอเค แล้วก็ในส่วนต่อไปก็มีการติดตั้งในส่วนของกันรอยด้านท้าย เป็นของ Freeform แบบนี้ ยาวๆ ตัวนี้ใช้สำหรับป้องกันในกรณีขนสัมภาระขึ้นนะครับ ป้องกันการเกิดรอยนะครับ ตัวนี้ ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสวยงามด้วย สีมันสวยแล้วก็รูปทรงมันสวยนะครับ เป็นของ Freeform ไปต่อเลยนะครับ ในส่วนของคาดเอวนะครับ คันนี้เลือกใช้เป็นคาดเอวมีไฟของ Freeform เช่นเดียวกันครับ ลักษณะประมาณนี้ ในกรณีเปิดไฟหน้าคาดเอวมีไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับ แล้วก็ด้านบนสุดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ สีดำเงาเป็นของ Freeform เช่นเดียวกัน ก็จะมีลักษณะที่ยื่นออกมาจาก body เดิมนะครับไอตัวนี้มันเป็นตัวครอบติดในส่วนของ 3M เฉยๆ แต่ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดนะ เพราะว่ามัน แน่นหนามากๆนะครับ โอเค ในส่วนของชุดแต่ง Freeform ที่ผมพูดมานะครับ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ชิ้นตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 25,500 บาทนะครับ เป็นของ Freeform ครับ เดี๋ยวไปชมในส่วนต่อไปกันต่อเลยครับ ไปต่อของแต่งชิ้นต่อไปนะครับ คงเห็นหลาย ๆ คลิปแล้วครับ คันนี้เลือกใช้เป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว เป็นล้อแม็กของ Lenso ตัวนี้เป็น Jacker Dyna ขนาด 18 นิ้ว เป็นสีดำเงาแล้วก็milling ตัด นะครับ ส่วนของยางใช้เป็นของ Lenso เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสเปคยางจะอยู่ที่ 265 60 ขนาด 18 นิ้ว เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของล้อแม็ก Lenso ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของยาง Lenso สเปค 265 60 ขอบ 18 จะอยู่ที่ 18,000 บาทครับผม ลักษณะล้อก็จะประมาณนี้เลย ล้อลายนี้ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะมากนะครับ ในส่วนของ Lenso ลายนี้ โอเค เดี๋ยวไปชมในส่วนต่อไปกันต่อเลยครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็นคิ้วล้อสีดำเงาขนาด 3 นิ้วนะครับ แล้วก็มีการแปลงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ย ขนาดของตัวคิ้วล้อเนี่ยเขาจะลักษณะประมาณนี้เลย แต่พอมาถึงสเกิร์ตเนี่ยเราก็จะต้องแปลงให้มันเข้า เกิดความสวยงามนะครับเพราะว่าสเกิร์ต ตัวนี้มันขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็จำเป็นที่จะต้องแปลงพอแปลงปุ๊บลักษณะก็ออกมาประมาณนี้เลยเป็น3นิ้วนะครับสีดำเงาสวยงามมากๆนะครับในส่วนของคิ้วล้อตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 3,900 บาทรวมติดตั้งครับผม และในส่วนของออปชันต่อไปนะครับที่มีการติดตั้งเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของ กระจกพับไฟฟ้าของตัวท็อป เดิมๆจากโรงงาน พูดอีกแล้วเดิมๆจากโรงงานเป็นสีดำด้านแบบนี้ทั้งอันไม่มีระบบไฟฟ้าเป็นการดันเพื่อพับนะครับอันนี้ก็เบิกของตัวท็อปมาใส่มีมอเตอร์ให้เสร็จสับเรียบร้อยสามารถกดพับไฟฟ้า จากด้านในได้เลยเหมือนกับตัวท็อปทุกอย่างเลยครับในส่วนของกระจกพับไฟฟ้าตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 12,000 บาทรวมติดตั้งครับผม เกือบลืมด้านหน้าไปอีกจุดหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเป็นออปชันที่ต้องมีเกือบทุกคันนะครับก็คือในส่วนของไฟตัดหมอก LED นะครับคันนี้ก็ได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยถ้าไม่ติดมันก็จะเป็น ช่องสีดำพลาสติกปิดอยู่นะครับอันนี้ก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยไฟตัดหมอก LED 3,500 บาทครับผม มาต่อกันที่ในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยนะครับในส่วนของด้านหลังก็เห็นไปแล้วอย่างที่ผมได้รีวิวไปนะครับ รูปทรงสวยงามอยู่แล้วแต่ได้ติดออปชันเพิ่มเติมไปเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานนั่นก็คือฝาท้ายไฟฟ้านะครับ พร้อมระบบ kick sensor ด้วยเห็นไหม kick sensor อยู่นี้ นี่ kick sensor นี่ กล้อง drop ซะแล้ว kick sensor นะครับ ใช้งานได้แบบสะดวกสบายโดยการใช้เท้านะครับเข้าไปบริเวณที่สติกเกอร์ติดอยู่นี้สอดเข้าไปปุ๊บ สอดเข้าไปให้โดนเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะเปิดลักษณะประมาณนี้เมื่อกี้ผมไม่โดนเซ็นเซอร์นะ น่าจะเข้าไปน้อยนิดนึงพอ เข้าไปโดนเซ็นเซอร์ปุ๊บเนี่ยฝาท้ายมันก็จะเปิดโดยอัตโนมัตินะครับสะดวกสบายในกรณีแบบถือของอยู่แล้วไม่มีมือที่จะกดเปิดฝาท้ายนะครับก็สามารถใช้เท้า เปิดที่ kick sensor ได้เลยเวลาปิดก็เหมือนกันครับเข้าไปในบริเวณนี้ลองให้ดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมจะมีเสียงสัญลักษณ์ถ้ามันโดนเซ็นเซอร์มันก็จะมีเสียงสัญลักษณ์ร้องนะครับ หนึ่งตืดมันก็จะเปิดหรือว่าปิดนะครับ แล้วก็ดูดนิ่มนวลในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้นะครับราคาพร้อม kick sensor จะอยู่ที่ 16,000 บาทรวมติดตั้งครับผมไปดูออปชันต่อไปกันต่อเลยครับ ออปชันต่อไปนะครับที่มีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นในส่วนของเบาะหนังนะครับคันนี้เลือกใช้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเดียวกับตัวท็อปในตัว Ultimate นะครับเลือกใช้ได้เป็นสีขาวพร้อมกับหุ้มแผงประตูด้านข้างนะครับ และที่เท้าแขน เป็นสีเดียวกับเบาะด้วยนะครับ โอเคในส่วนของ เบาะหนังสีน้ำตาลตัวนี้เป็นเกรด Nappa นะครับ เกรด Nappa ก็จะเป็นตัวที่หุ้มพวกแผงคอนโซลอะไรพวกนี้ครับ มันจะเกรดดีกว่า PVC นิดนึง แล้วก็ความนิ่มมันจะค่อนข้างที่จะนิ่มกว่าตัว PVC นะครับ ในส่วนของเบาะหนังสีนี้ตัว Nappa นะครับจะอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ แล้วก็ออปชันต่อไปก็จะเป็นในส่วนของพรมเข้ารูป 6D พรมเข้ารูป 6D 5D อะไรแล้วแต่เขาเรียกแหละ คันนี้ก็เลือกใช้เป็นโทนน้ำตาลเพื่อให้เข้ากับเบาะเป็นโทนน้ำตาลกาแฟได้สีขาว ตัวนี้นะครับทั้งคันจะอยู่ที่ 3,500 บาท ครับผม ก็จะได้ในส่วนของที่คุมในส่วนของแถว 2 ด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของแถว 3 ที่มีการวางในส่วนของด้านหลังเบาะ แบบนี้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มจริงๆ และก็ใช้ไปเถอะยาวๆ 2 ปี 3 ปีใช้ไปเลย ถ้าไม่ได้มีการขนของมากมายจนทำให้เนื้อ PVC เนี่ยมันได้รับความเสียหายนะ ก็ใช้ไปเถอะยาวๆ ผมยังไม่เคยเห็นใครใช้จนพังนะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางการแต่งของคันนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นของแต่งทั้งหมดให้ดูนะครับ ว่าของแต่งคันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ จริงๆแล้วอันนี้มันก็เป็นแค่แนวทางในส่วนของการแต่งนะครับ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องแต่งเยอะขนาดนี้ก็ได้ แต่พอดูเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดกิเลสอยากได้นู่นอยากได้นี่นะครับ แต่ยังไงก็ประหยัดกว่าตัว Elegant แน่นอนนะครับ ถ้าแต่งไปแล้ว เพราะว่าตัว Elegant เนี่ยต้องบอกก่อนว่าแพงกว่าตัว MU X Active เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 225,000 บาท คันนี้แต่งไปแสนกว่าบาทเอง ยังไม่ได้หักส่วนลดด้วยนะ แต่งไปแสนกว่าบาท ได้ครบๆแบบนี้แหละ ออปชันการใช้งานครบหมดแล้ว แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือรูปลักษณ์ภายนอกสวยด้วย ได้ล้อแม็กตามที่เราอยากเลือกด้วยนะครับ ของแต่งก็ใช้เป็นของแบรนด์เกือบทั้งหมดนะครับ นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ว่าของแต่งมันไม่ใช่ของแถม มันเป็นของแบรนด์อื่นๆ ซึ่งถ้าเป็นของแถม คนทุกคนก็ออกแบบแต่งหมดแล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องออกรถเดิมๆนะครับ อันนี้เรามารีวิวเพื่อเป็นแนวทางการแต่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นไปเลยนะครับ ออกรถพร้อมแต่งนะครับ อยู่ที่ 105,000 บาท 105,000 บาท จอง 5,000 บาท รับรถ 100,000 รวมแต่งทุกอย่างนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 16,508 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวขึ้นเรท 200,000 300,000 และ 500,000 ไว้ให้ดูนะครับ ว่าผ่อน คร่าวๆจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็หากท่านใดนะครับต้องการรายละเอียด เกี่ยวกับการแต่งในตัว MU X Active หรือโปรโมชั่นรถเดิมๆนะครับ ก็สามารถ โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่เบอร์ติดต่อ 0615463646 ไมเคิลอีซูซุนะครับ เบอร์นี้เข้ามาคุยกันก่อนได้เลย เพราะว่า ผมมาคุยง่ายๆตรงๆอยู่แล้ว มีงบเท่าไหร่บอกกันได้เลยอยากแต่งแบบไหนมา แล้วก็จังหวัด ที่ผมอยู่ก็คือจังหวัดนนทบุรีอีซูซุเมโทรสาขาราชพฤกษ์นะครับ จังหวัดนนทบุรี แต่ถ้าหากท่านใดนะครับที่อยู่ไกลนะครับ เรามีบริการจัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรด้วยรถสไลด์ เห็นไหมกล่องของขวัญแบบนั้น ปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทนะครับ ปลอดภัยหายห่วง มีตัวตนอยู่จริงไปดูรีวิวได้จากของผมเนี่ยมีคลิปแนวทางการแต่งของ MU X เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก โอเค ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Michael Isuzu เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีแนวทางการแต่งคันอื่นๆ ผมก็จะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ